สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการข้าวกล้องเองครับอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ข้าวกล้องเองครับจะไปรีวิวเจ้าบองนะครับ เจ้าบองนี่นะครับตุ๊กตาพูดได้ อันนี้นะครับ ผมขอยืมผมมารีวิวก่อนนะครับ นี่นะครับ มันเปิดเพลงได้ด้วยนะครับ ดูนี่ นี่แป๊บนึงนะ ครั้งแรกเราเปิดถาดขอโทษทีนะครับ เราเริ่มเปิดนี่ <laughs> แล้วก็นี่นะครับ สวัสดี สวัสดีจ้า ฉันชื่อบอน้องบองจ้า สวัสดี
Can you be gentle with me?
มันบอกว่ามันพูดเร็วพูดช้าๆหน่อยนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ สวัสดีจ้า
Can you be gentle with me?
สวัสดี ฉันชื่อ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี <laughs> นี่สวัสดีท่านผู้ชมก่อนจะบองแดง
Can you be gentle with me?
อะไรเอ่ย อยู่บนใต้ดิน <laughs> สวัสดี ฉันชื่อบองแดง
Can you be gentle with me?
ดู ชื่อบองแดง อ้าว พูดตามสิ สวัสดีจ้า เฮ้เฮ้เฮ้
Can you be gentle with me?
ดูเรามาฟัง
Tylko jedno w głowie mam, choć sobie gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy spełni się ten stan, gdy już nie będę sam, w obiedzie biały będę. Tylko jedno w głowie mam.
มา สวัสดีจ้า สวัสดี ฉันชื่อ น้องบองกับเพชรน้องบองเพชรจ้า บองเพชร
Can you be gentle with me?
อีแปลมันแปลว่าอะไรอะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อกระบอกน้องบองจ้า ฉันจะมาหาเธอรีบนะจ๊ะ
Can you be gentle with me?
อย่าเถียงพูดตามสิ กินละกิน สวัสดีจ้า นัดจับ
Can you be gentle with me?
เขาโฟมารีวิวเจ้าบองแดงหน่อย บองเจ้าบอง เออ ฟูมาสิมันถ่ายคลิปอยู่ พูดสิพูด
Can you be With me?
พูดหน่อยพูดจ้าพูดหน่อยจ้า นี่วันนี้เขาจะมารีวิวเจ้าบองนะจ๊ะ
บองแดง บองแดงท่านผู้ชม
Can you be gentle with me?
มันเห็นพูดเลยต้องให้เห็นหน้าด้วยแป๊บนึง
บองแดงบองแดง ผู้ชมเขามองอยู่อะเห็นไหมเห็นไหมตามหน่อย
สวัสดีจ้า มันเริ่มพูดแล้วนะคะตอนนี้ นี่ท่านผู้ชมนี่คือเจ้าวะ
อันนี้ ยา
ไอ้คนนั้นมันฟังเพลงทำไมเนี่ย ให้มันเห็นหน้า ให้มันเห็นหน้าหน่อย เขาฟูเอ้ย เขาฟูเอ้ย ฟูเอ้ยฟูเอ้ย ให้เห็นหน้าหน่อย
เฮ้ย
ลองทดลองกันให้มันพูดตาม
ยา เฮ้ยนายนายนายรู้จักมาวินป่ะเพื่อเรา
ให้มันเห็นหน้าหน่อย รู้จักมาวินป่ะ อ่ะ รู้จักคุณข้าวกล้องไหมทำ YouTube อยู่เหรอจ๊ะ ช่างข้าวกล้องเองครับจ้า แล้วใครมาดูเจ้า
Can you be gentle with me?
นี่ถ้าใครอยากดูเจ้าบองตัวนี้ต้องเปิดตาข้าวกล้องเองครับนะครับ
100 subscribe
แล้ว
Can you be gentle with me?
ให้สักแสนอ่ะ
ให้สัก10,000 subscribe ครับ
ถ้าใครอยากดูเจ้าบองนี่ต้องขอบัตรคนดูสัก1ไลค์
sub
แล้วก็
100 sub
Can you be gentle with me?
1 ล้าน sub นะครับ ขอนะครับ1 ล้าน sub ถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้อง
ดู
ใช่
เอาสักแสนซับให้รอดก่อนได้ไหมจ๊ะ
Can you be gentle with me?
พูดหน่อยสิเขาพูดหน่อยพูด พูดจับบองหน่อยสวัสดีจ้าฉันชื่อเจ้าบอง วันนี้ฉันจะมา รีวิวจ้ะ
Gentle with me?
พูดหน่อยสิ
จะยุมีแคเชอร์วิบี
อายะมีแต่ชูวิมี
Can you be
สวัสดีฉันชื่อบอง เอาไปเดี๋ยวรีวิวแป๊บนึง นี่นะครับขอตัดคลิปก่อนนะครับวันนี้ก็คุณจะพูดกับเจ้าบอง
กล้องหรือเปล่า บองแดง เองช่วยพาคุณผู้ชมมาได้ไหมบองแดง บองแดงเองช่วยพาคุณผู้ชมมาที่
รีวิวอยู่ แล้วบอกว่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe
อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ช่องข้าวกล้องเองครับ
ช่องช่างต้องเองครับและก็คือ
ชะเอากล้องเองครับนะครับ
บองแดงมันพูดดีกว่าอีกล้องอีก
วันนี้ฟูมารีวิวเจ้าบองนะครับอ๋อฟูนี่บองแดงเรามาสวัสดีผู้ชมดีกว่า
บอกว่าสวัสดีคุณผู้ชม
จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบข้าวกล้องเองครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ไอ้กี้น้องมันพูดนะครับผม ถ้าใครชอบข้าวกล้องเองครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องข้าวกล้องเองครับด้วยครับ ถ้าใคร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว่า
เอา นี่ อ่ะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบข้าวกล้องเองครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับข้าวกล้องครับ แล้วก็เจ้าบองนั่นด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ